สร้างตัวตนไปทำไม สร้างตัวตนไปเพื่ออะไรทำไมใครๆก็บอกว่าจะทำออนไลน์ให้ปังต้องสร้างตัวตน ฟังคลิปนี้จบกระจ่างแน่นอน คุณลองนึกภาพตามนะ ถ้าวันนี้คุณจะซื้อของ คุณจะซื้อของกับเพื่อนคุณ หรือคุณจะซื้อของกับใครก็ไม่รู้ ใช่ครับ เราต้องซื้อของกับเพื่อนเรา เพราะอะไร เพราะมันไว้ใจได้ นี่แหละครับคือเหตุผลที่จะต้องสร้างตัวตน เพราะการที่เราอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย เราคือ nobody นะ ไม่มีใครรู้จักเรา ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร เราทำอะไร ไว้ใจได้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยการที่คนจะไว้ใจคุณและอยากซื้อของกับคุณเนี่ย อย่างน้อยเขาต้องรู้จักคุณ เขาต้องเห็นหน้าเห็นตาคุณ ดังนั้นการสร้างตัวตนมันคือการทำให้คนรู้จักจำคุณได้และทำให้คนเขาไว้ใจคุณ แล้วถามว่าทำยังไงทำผ่านคอนเทนต์ครับ keyword มันคือทำให้คนเห็นว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ เพราะคนเนี่ยเขาอยากจะซื้อของกับผู้เชี่ยวชาญครับ ดังนั้นคอนเทนต์ที่จะแสดงความเชี่ยวชาญได้ดีที่สุดคอนเทนต์ประเภทของการให้คุณค่า ให้ความรู้ เช่นวันนี้คุณบอกว่า คุณจะขายเครื่องสำอาง ดังนั้นคอนเทนต์ที่คุณควรจะทำเนี่ยมันก็ควรจะเป็นการสอนแต่งหน้า สอนวิธีการเลือกเครื่องสำอางพวกนี้หรือสอนวิธีการดูแลผิวหน้าอย่างถูกวิธี ดังนั้นคนที่เขาได้รับประโยชน์จากคุณบ่อยๆ เขาจะเริ่มจำคุณได้แล้วเขาจะชอบคุณ และไว้วางใจคุณ และสุดท้ายนะสะกิดนิดเดียวเกิดการซื้อขายได้ง่ายมาก ส่วนใครอยากได้วิธีการสร้างคอนเทนต์ปังๆ ให้คุณกดติดตามนะครับ กดหัวใจนะฮะพิมพ์คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ และเซฟเก็บไปดูนะสำคัญที่สุดนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ต่อไปให้กับคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ